ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างความปลอดภัยให้กับแอป Facebook นะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากให้คนอื่นแฮ็ก Facebook ของเรานะครับเราอยากจะตรวจสอบก่อนทุกครั้งนะครับที่มีการเข้าใช้งาน Facebook ของเรานะครับคลิปนี้เราก็เลยจะมาเปิดการแจ้งเตือนนะครับว่าถ้ามีคนนะครับแอบเข้าใช้งาน Facebook ของเราให้นะครับแอปแจ้งเตือนมาที่หน้าจอของเราทันทีนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวอันดับแรกไปที่ Facebook ของเราก่อนพอเรามาที่ Facebook ของเรานะครับให้เรากดที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับกดที่ขีดสามขีดมุมบนขวาแล้วมากดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดที่รูปฟันเฟืองหนึ่งครั้งพอกดที่รูปฟันเฟืองเสร็จปุ๊บให้เรามาที่ศูนย์บัญชีนะครับกดที่ศูนย์บัญชีหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับมันจะมีคำว่ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับกดที่ตรงนี้นะครับพอกดที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับมาดูตรงนี้นะครับการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับมาที่เมนูการเตือนการเข้าสู่ระบบนะครับการเตือนการเข้าสู่ระบบนะครับกดเข้ามาที่เมนูนี้นะครับแล้วกดที่ Facebook ของเรานะครับมันก็จะถามว่านะครับเราจะให้เตือนในแอปหรือจะให้แจ้งเตือนไปที่ Gmail หรืออีเมลของเรานะครับเราก็กดแจ้งเตือนในแอปนะครับแบบนี้นะครับพอกดแจ้งเตือนในแอปใช่ไหมครับพอมีคนเข้า Facebook ของเรานะครับมันจะเด้งเป็น pop-up ขึ้นมานะครับบนมือถือของเรานั่นเองนะครับแล้วเราก็จะรู้ได้แล้วเราก็จะสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับใครที่มี Facebook นะครับส่วนตัวนะครับหรือ Facebook นั้นสำคัญกับเรานะครับไม่อยากให้ Facebook โดนแฮกก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องนะครับการอยากจะรู้ว่ามีใครแอบเข้าใช้งาน Facebook ของเราไหมนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะทำคลิปแยกออกไปนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ